นาทีชีวิต ปาเจโร่เลี้ยวตัดหน้านักเรียนสงขลาพุ่งชนดับสองสาหัสหนึ่งเหตุร่วมใจกู้ภัยเมืองสงขลาโพสต์ข้อความว่าเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสองนาทีหน้าสนามยิงปืนถนนชลาทัศน์ตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ชนรถปาเจโร่สีขาวเมื่อกู้ภัยสว่างสงขลาได้ไปถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าทั้งสามรายไม่มีลมหายใจและชีพจรจึงนำส่งโรงพยาบาลต่อมาค่ะได้รับรายงานว่าเสียชีวิตสองรายภายหลังทราบชื่อคือนางสาวพิชชาภาอายุสิบหกปีเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมืองและนางสาวอนุสราอายุสิบหกปีเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสงขลาส่วนคนที่บาดเจ็บสาหัสค่ะคือนางสาวภัทราอายุสิบหกปีกำลังเข้าห้องผ่าตัดที่โรงพยาบาลสงขลาซึ่งทั้งสามคนค่ะเป็นเพื่อนกันและเรียนอยู่ชั้นม สี่ของโรงเรียนมัธยมชื่อดังของเมืองสงขลาค่ะซึ่งมีภาพกล้องหน้ารถคันหนึ่งและกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพนาทีชีวิตตอนชนระหว่างรถมิตซูบิชิปาเจโร่สีขาวกับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีขาวน้ำเงินได้โดยรถปาเจโร่สีขาวออกจากลานจอดรถริมทะเลหน้าสนามยิงปืนและจะเลี้ยวขวาเข้าเมืองสงขลาแต่ตัดหน้ามอเตอร์ไซค์อย่างกระชั้นชิดทำให้พุ่งชนเข้าอย่างจังจนร่างนักเรียนลอยกระเด็นสูงตกลงมาอีกทั้งรถปาเจโร่สีขาวยังเหยียบคนเจ็บที่อยู่บนถนนซ้ำโดยคนขับเป็นชาวต่างชาติมาพร้อมกับครอบครัวก็ได้ยืนรอมอบตัวในที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ